ทำไมเราถึงต้องทบทวนอัลกุรอานหนึ่งในอายะห์ที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานนั่นก็คืออัฟลายะตะดับบารูนัลกุรอานอัมอะลากุลูบินอักฟาลุฮาอัลลอฮ์ได้ถามนะคะแก่พวกเราทุกคนนะคะว่า สู่เจ้าไม่ได้ตะดับบุรอัลกุรอานหรอกหรือสู่เจ้าไม่ได้ใคร่ครวญอัลกุรอานหรอกหรืออัมอะลากุลูบินอักฟาลุฮาหรือหัวใจของพวกเจ้าเนี่ยถูกล็อกมันไว้ล็อกจากความเข้าใจอัลกุรอานนะคะล็อกจากสิ่งที่เราจะเข้าใจในสิ่งที่อัลลอฮ์บอกเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นคำถามให้เราได้คิดนะคะว่าทำไมอัลลอฮ์ถึงถามคำถามนี้จริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์ของการประทานอัลกุรอานลงมาหรือว่า keyword สำคัญนั่นก็คือการนำไปปฏิบัติหาใช่เพียงการอ่านไม่จริงๆแล้วเนี่ยเราอ่านโอเคได้ผลบุญแต่การใคร่ครวญการตะดับบุรและนำไปสู่การปฏิบัตินั่นต่างหากคือวัตถุประสงค์หลักของการประทานอัลกุรอานเพราะยามใดที่เราได้ใคร่ครวญเนี่ย เราจะรู้ว่าสิ่งใดกันคือสิ่งที่อัลลอฮ์เนี่ยสั่งใช้ให้กระทำและสิ่งใดกันคือสิ่งที่อัลลอฮ์เนี่ยสั่งห้ามให้เราห่างไกลจากสิ่งนั้น
อืม ใช่แล้วค่ะ ความศรัทธานะคะจะมาไม่ได้ถ้าเกิดว่าเรานั้นไม่มีความรู้นั่นก็คือความรู้ที่ดีที่สุดก็คือความรู้ที่อยู่ในอัลกุรอานเมื่อเรารู้เราก็เกิดความศรัทธาเมื่อเราศรัทธาอย่างเต็มหัวใจการปฏิบัติก็ย่อมประจักษ์นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่มุสลิมเราเนี่ยจะต้องถือเป็นอันดับแรกที่เราจะต้องทำนั่นเองนั่นก็คือการทบทวนอัลกุรอานนั่นเองค่ะ
ในการทบทวนอัลกุรอานตรงนี้เนี่ยเป็นที่ส่งเสริมมากๆให้ทำนะคะในวันพิเศษพิเศษแบบนี้หนึ่งในนั้นก็คือวันอาราฟะห์นะคะ